สวัสดีค่ะ มาให้อาหารปลา มาเบิ่งปลากินอาหารค่ะ
ให้อาหารปลาจ้า ปลาเยอะมากเลย ผักมันก็กินนะคะ ดูไอ้ลูกดูอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรป้า น้ำเนาะ น้ำเต้าเนาะ น้ำเต้า
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ปลาก็ตอดน้ำเต้ากินเล่นอยู่นะคะ <laughs> กว่าจะหมดเนาะ ชมปูชมปลาไปด้วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆ
โบถิน ตกใจปลาเหรอ โบถินตกใจปลาค่ะ ตกใจปลาเหรอคะ โบกับถินก็มาดูปลา มาส่องดูปลาเนาะ เห็นไหมคะหืมน้ำเต้าลอยมาแล้ว โบเห็นอะไรปะน่ะหืมโบหาอะไร หาอะไรคะโบ โบโบมาซองเบิงป่าค่ะ โบโบมาซองเบิงป่า มาให้อาหารป่าจ้ะ ให้ฮอดบักน้ำ โบเห็นยังโบโบหืมอาชีโบโบ โบโบมาจอบเบิงป่าค่ะ อุ้ยป่าไหมคะพ่อแม่พี่น้อง บ่อนอยู่บุกบักบุกบักอยู่ค่ะ เบิ่งโบโบมันสิไปอันดมไอ้นี่ ดมบักน้ำค่ะ กินน้ำน้ำพออีหยังลอยนะโบ บักน้ำลอย เอาบักน้ำมาให้ปลาตอด โบก็สงสัยว่า เอ๊ะอิหยังคือลอยจังสั่น ปลามันคุ้มตอดบักน้ำค่ะ ปลาทับทิมปลานิ่นเนาะค่ะ บ้านนางกองบ้านหลานหลานทราย มีบ่อปลาเลี้ยงปลาจ้า น้ำบ่ลดเลยค่ะปีนี้ น้ำยังเกือบเกือบเต็มสระอยู่ บ่มีหม้องไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง มานั่งเล่นเบิ่งปลาเนาะค่ะ หาเบิ่งปลา เมื่อกี้ป้าอ้อยเพิ่นเอาอาหารมาให้มันนะคะ โยนบึ้มลงไป วนหาเศษอาหาร มีเศษอาหารก็เอามาให้ซุมปลากินก็กินบ่ซุอย่างจ้ะ บ่ได้เลี้ยงเอ่อพวกอาหารปลาเนาะ เอาเศษข้าวเศษน้ำของเราที่กินเหลือๆนี่ล่ะค่ะ มาโยนให้มัน ตัวบ่ใหญ่ปานใดค่ะ ตัวส่ำฝ่ามือ เพราะว่าบ่ได้ให้หัวอาหาร ตัวน้อยๆพอป่นแซ่บๆนะคะ คันเห็นเรามาอยู่บริเวณนี้มันก็เอ่อว่ายน้ำมาหาเราลอยน้ำมาหาเราค่ะปลา นึกว่าเราสิมาให้อาหารมันเนาะค่ะ บ่อนอยู่บุกบักบุกบักอยู่ บรรยากาศค่ะ พระอาทิตย์ลับฟ้าแล้วบ่มีหม้องไปก็มาหาหลานชายค่ะ เอาคาบได้ละ ไอ้โบคาบบักน้ำได้แล้ว อ้าวมาแย่งปลา บักน้ำเอามาโยนให้ปลาตอดก็มาแย่งปลาเนาะนั่นก็ผักอีหุ่มจ้ะ ต้นผักอีหุ่มบ่ได้เก็บจ้ะ โบแย่งปลาทำไมนั่นคาบขึ้นมาแทนที่สิให้ปลาเนาะดอกไม้งามเนาะค่ะ งามดีโบโบสิไปเอาบักน้ำอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้นางน้อยโยนไปให้ปลาตอด โบโบสินำไปเอาบักน้ำอย่าไปแย่งปลาเด้เฮ้ย เอาไว้ให้ปลาตอด เจ้าของกินบ่เป็นน่ะพุ่นน่ะเห่าบักน้ำเอออีหยังล่ะบัดทีนี้โบ <laughs> หือน่ะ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 เอ้ยปลาตอดปากบ่ปลาตอดปากบ่เพิ่นปลาคุ้มตอดบักน้ำตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่พุ่นค่ะพุ่นน่ะบักน้ำปลามันไล่ตอดไปเบิ่งปลาบ่อนนำกันเด้อค่ะนางน้อยบ่ได้ไปใดค่ะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นดอกพุดเนาะค่ะ เด็ดไปบูชาพระไปไหว้พระค่ะ งามดี ดอกพุด มาส่องเบิ่งผักเกษตรก่อนค่ะ ยังบ่ทันได้แก่เที่ย ไว้มันแก่จักหน่อยก็สิมาเก็บคือเก่าล่ะค่ะ ยังอ่อนอ่อนอยู่ ไว้มันแก่จั่งมาเก็บ เก็บไปกินกับตำบักหุ่ง มื้อนี้นางน้อยก็มาชมวิวค่ะ มาเบิ่งปลากินข้าวกินน้ำเนาะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ